อันนี้เป็นงานเป็นงานที่ผมงาน
จากของแจ้งครับ
สวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ ในวันเกิดเหตุนะครับ ในวันคดีนี้เนี่ยที่ที่ก็ขึ้นไปตรวจค้นปรากฏว่านายพิชัยจารุชัยจารุที่ตำรวจและทหารนะก็ช่วยกันจับกุมตัวได้และขึ้น เพื่อจะไปส่งที่อาเขตก็จะมีนายนายจักรพันธ์นี่ก็จะไปรับอีกที แต่ปรากฏว่าเมื่อนายพิ
ท่านผบตามือนี่เป็นของยี่เซฟป่ะครับ
ฐานทั้งตำรวจทั้งฝ่ายพลเรือนนะครับร่วมกันเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่
เราเกิดขึ้น มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ก่อนคสช.จะเข้ามาควบคุม เรา